สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เฮียนัทจัดรถดีๆ งามๆมาให้อีกแล้วครับ ประวัติไม่เคยติดแก๊สเลย รถสวยเดิมๆ ปี สิบสอง กับ Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดห้า อี auto สีขาวสวยใสยอดนิยม ตัวสุดท้ายก่อน Minor Change นะเพื่อนๆ สวยงามสุดๆ ไมล์แท้ น้อยๆ ขับขี่อย่างยาวๆเลยครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องเดิมสวยงาม พร้อมขับขี่ พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนแน่นอนครับ ที่นี่นะครับเป็นศูนย์บริการรถมือสองที่คัดสรรรถดีๆ งามๆมาให้กับสมาชิกนะครับ และการบริการหลังการขาย รวมไปถึงการจัดส่งรถให้ถึงมือทุกท่านด้วยรถสไลด์จากศูนย์บริการของเราเองนะครับ ที่ผ่านมามีจัดส่งภาคใต้ ภาคเหนือนะครับ ตะวันออกแล้วก็ปริมณฑลมาให้อย่างเต็มที่เลย ใครสนใจรถคันนี้ครับ รีบด่วนๆครับ จอดอยู่บางบัวทองนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ รถงามๆสวยๆ คันนี้ต้องรีบเลยห้ามพลาดนะครับ ราคาสุดว้าวจริงๆนะครับ สวยลงตัวสุดๆ ประหยัดงบประมาณในกระเป๋าอย่างมากมายเลยนะครับ ซื้อสดก็ถูกครับ จัดไฟแนนซ์ก็ออกง่ายครับ ต้องมาที่นี่ที่เดียวครับ กับคันนี้เลย Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ครับ สนใจ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ
Why don't you tell me why I can't sleep?